น้ำมันมีการปรับราคาอีกแล้วนะครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาน้ำมันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นมาทุกชนิด โดยในกลุ่มน้ำมันดีเซล และกลุ่มแก๊สโซฮอล์ปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ สามสิบ สตางค์ ส่วนน้ำมัน อี แปดสิบห้า จะปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ สิบห้า สตางค์นะครับ เราจะไปดูราคาน้ำมันในแต่ละชนิดสำหรับวันพรุ่งนี้กันนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง เริ่มที่ High Premium Diesel S บี เจ็ด พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบหก บาท สามสิบหก สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ ส่วน High Diesel S บี เจ็ด ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบเก้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ High Diesel S ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สิบแปด บาท แปดสิบเก้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์เช่นกัน High Diesel บี ยี่สิบ เอส ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สิบเจ็ด บาท หกสิบเก้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สิบห้า สตางค์ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เอส พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สิบเก้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ ส่วนแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาท แปด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ ปิดท้ายที่แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาท สามสิบห้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์เช่นกันนะครับ โดยราคาดังกล่าวเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งยังไม่รวมกับภาษีบำรุงท้องที่นะครับ และถ้าหากว่าใครต้องการที่จะเติมน้ำมันในราคาที่ถูกต้องรีบเติมภายในวันนี้นะครับ ก่อนตีห้าของวันเสาร์ เพราะราคาดังกล่าวมีผลตั้งแต่ ห้านาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยความปรารถนาดีจากช่องของเรานะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแจ้งราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ และเรายังมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจสามารถกด ซับสไครบ์ ช่องของเรากันได้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ